ล้างจมูกนะลูก ขอจมูกหน่อยหนึ่งสองสามขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อย ขอหนึ่งสองสามให้หน่อยหนึ่ง หนึ่งสอง โอเคเก่งมากครับ มาอีกทีนึงนะ หนึ่งสอง เก่งครับ ขอให้หน่อยอีกที ขออีกทีนึง หนึ่งสอง โอเค ขออีกข้างหนึ่งนะขออีกข้างหนึ่งอู้ยขี้มูกออกมาเป็นยวงเลยดูสิดูสิ โอเค มาคินถืออันนี้ไว้ค่ะ ขออีกข้างหนึ่งนะ ขอหน่อยหนึ่งสองสาม เอาขี้มูกออกมาเลย เอ๋เก่งครับ ขอ จ้า จ้าอีกทีหนึ่งนะหนึ่งสอง โอเคเก่งมาก ตบมือให้มาคินหน่อยครับ ตบมือให้มาคินหน่อยครับ อาจ๋าจ๋า